เดียวกันคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะก็แสดงความเสียใจแสดงความกังวลกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วก็เสียใจที่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสามรายด้วยนะคะแล้วก็ย้ำค่ะว่ารัฐบาลไทยจะเร่งประสานนำเครื่องบินอพยพคนไทยกลับบ้านให้เร็วที่สุดค่ะ โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะแสดงความเสียใจกับแรงงานที่เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสามรายพร้อมกับยอมรับว่ากังวลกับสถานการณ์นี้นะคะบอกว่าได้รับแจ้งจากทูตไทยในอิสราเอลว่าเครื่องบินที่นำคนไทยกลับประเทศเพิ่งเดินทางออกมาอีกลำถือว่าเป็นเรื่องดีแต่เรื่องที่น่ากังวลใจอยู่ก็คือมีคนไทยที่อยู่ในรายชื่อเดินทางกลับไม่ปรากฏตัวติดต่อไม่ได้และบางคนก็แจ้งมาว่าออกจากพื้นที่ไม่ได้เพราะว่ามีการถล่มของจรวดมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งก็ย้ำว่ารัฐบาลจะจัดเครื่องบินให้ได้เยอะที่สุดและท่านทูตก็แจ้งว่าทหารอิสราเอลก็ช่วยลำเลียงคนจากจุดสุ่มเสี่ยงอย่างเต็มที่ค่ะ
เมื่อกี้ได้รับแจ้งจากทางทูตไทยประจำอิสราเอลมานะครับว่าเครื่องบินอีกลำหนึ่งก็ออกมาแล้ว นะครับก็ถือเป็นเรื่องดีแต่เรื่องที่มันยัง น่ากังวลใจอยู่ก็คือว่ามี มีชาวไทยบางคนที่มีชื่ออยู่ในผู้ที่ที่เดินทางกลับเนี่ย ไม่ปรากฏตัว ติดต่อไม่ได้ มีอีกสองสามคนที่แสดงเจตจำนงเปลี่ยนใจคือไม่กลับ และอีกอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามีบางคนที่แสดงเจตจำนงแต่แจ้งมาว่าออกจากพื้นที่ไม่ได้ เพราะมีการถล่มจรวดอย่างต่อเนื่อง นะครับตรงนี้เราเราเองเราก็เราก็ยังมีความกังวลอยู่เพราะฉะนั้นแสดงว่าความรุนแรงของสงครามนี้ ไม่ได้ลดน้อยลงไปแต่อย่างไรก็ตามที่รัฐบาลเรายังทำเต็มที่ครับที่จะจัดเครื่องบินให้เยอะที่สุดนะครับมาไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ก็พยายามลำเลียงออกมาแล้วท่านเองท่านท่านท่านทูตเองก็บอกบอกว่าทางทาง ทหารอิสราเอลก็ช่วยเต็มที่ที่จะลำเลียงคนออกมาจากจุดสุ่มเสี่ยง
ขณะที่ช่วงเช้าค่ะท่านนายกก็พูดถึงการประสานเครื่องบินไปรับคนไทยกลับบ้านนอกจากสามสายการบินพาณิชย์ก็คือนกแอร์ แอร์เอเชียและการบินไทยยังใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเอกชนค่ะประสานไปยังสายการบิน SpiceJet ของอินเดียที่มีเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ รองรับผู้โดยสารได้มากกว่าสามร้อยคนซึ่งเร็วที่สุดจะสามารถนำคนออกมาได้ภายในอาทิตย์นี้นะคะพร้อมกับชี้แจงถึงกรณีที่นักวิชาการบางคนแสดงความกังวลเรื่องการวางตัวของไทยต่อปาเลสไตน์ยืนยันว่าไทยไม่ได้แสดงจุดยืนเข้าข้างใครแต่เข้าข้างคนไทยที่ประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้ให้ทุกคนปลอดภัยที่สุดค่ะ
ค่ะ